สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกับรายการ The Better Talk นะครับวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกานะครับสัปดาห์นี้ก็เรื่องสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ฟังครับไม่อยากให้ท่านผู้ฟังพลาดแม้แต่นาทีเดียวนะครับวันนี้เรื่องใหญ่ที่สุดนะครับเรื่องของสงครามการค้าเรื่องของอัตราภาษีระหว่างสหรัฐอเมริกากับไทยเรามีข้อตกลงทางธุรกิจกันในระดับหนึ่งซึ่งยังหาข้อยุติไม่ได้แต่ก็มีรายงานข่าวออกมานะครับว่านอกจากเรื่องธุรกิจการซื้อขายการนำเข้าส่งออกระหว่างไทยกับสหรัฐเรื่องของการดุลการค้าแล้วเนี่ยยังมีเรื่องอื่นๆสอดแทรกมาด้วยนะครับโดยเฉพาะกระแสข่าวแรงเหลือเกินนะครับเรื่องเกี่ยวกับการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย แสดงความสนใจขออ่า เข้ามาใช้พื้นที่บางส่วนของกองทัพเรือนะครับก็กองทัพเรือภาคที่สามที่อำเภอ อ่าที่ทับละมุนะครับจังหวัดพังงานะครับนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ร้อนมากแล้วก็ยังมีอีก สองสาม ประเด็นนะครับ เรื่องของกัมพูชาที่ผ่านมาเราเป็นเรื่องของไทยกัมพูชามาตลอดนะครับความขัดแย้งระหว่าง พื้นที่ปัญหาชายแดนแล้วก็ดูพฤติการของของฮุนเซนนะครับที่ออกมายั่วยุทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็พยายามจะสร้างเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้นภายในที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับในส่วนของประเทศกัมพูชาเองวันนี้เดี๋ยว คุณกรกิจดิษฐานนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังถึงข่าวล่ำข่าวลือนะครับเรื่องของการที่จะมีการรัฐประหารกันในกัมพูชาใครจะเป็นคนทำรัฐประหารใครที่กำลังจะคิดโค่นล้มฮุนเซนนะครับนี่เป็นประเด็นแต่ว่า เรื่องการเมืองในประเทศเราก็ไม่ย่อหย่อนไปเหมือนกันนะครับท่านผู้ฟังครับเรื่องการเมืองในคุณวิษณุนุ่นทองเราก็เกาะติดทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่ท่านนายกแพทองธารอุ๊งอิ๊งถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่นะครับนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้เราจะพูดคุยกันแต่ว่า ผมขออ่ากลับมาเรื่องของสหรัฐอเมริกาก่อนครับอ่าก่อนอื่นผมขอให้ท่านผู้ฟังแนะนำท่านผู้ฟังกับ ผู้ร่วมรายการของเรานะครับคุณวิษณุนุ่นทองคุณกรกิจดิษฐานสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับอ่ะเรื่องสหรัฐอเมริกาเนี่ยเดี๋ยวผมขอขอเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้ก่อนว่าเอ่อในระหว่างที่คณะของคุณพิชัยนะครับชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีคลังเนี่ยไปเจรจากับสหรัฐนะครับตามที่เป็นข่าวแล้วก็ยังไม่ข้อยุติกลับมาปรากฏว่าเอ่อก็มีข่าวแพร่งพรายมาก่อนหน้านั้นนะครับว่าเพิ่งรู้นะครับเพิ่งรู้ว่าสหรัฐเนี่ยมีความต้องการแบบนี้ซึ่งแต่ไม่เคยมีการเฉลยมาก่อนว่ามีต้องการอะไรนะครับก็ อย่างเป็นทางการยังไม่มี ออกมาอย่างเป็นทางการแต่ว่าก็มีรายงานข่าวออกมานะครับว่าในระหว่างการพูดคุยและการเจรจา มีความกังวลจากสหรัฐอเมริกานะครับแสดงถึงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ กฎหมายหมิ่นประมาทในบ้านเรา ก็อยากจะ อ่า แสดงความกังวลว่า เอ๊ะ ประเทศไทยน่าจะมีโอกาสไหมที่จะปรับปรุงกฎหมายหมิ่นประมาทให้เป็นสากล มีความเชื่อมโยงไปถึงคดีนะครับในอดีตที่มี อ่า นักวิชาการ อ่า เข้ามาเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยรัฐของเรา แล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาเกี่ยวกับหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับ แล้วก็ล่าสุดคุณวิษณุมีข้อมูลว่าคดีนี้ได้ทำการยุติไปแล้วนะครับ เรื่องที่สามที่สหรัฐมีความกังวลนะครับ ก็คือเรื่องของการที่ไทยเคยส่ง อ่า อุยกูร์นะครับ อุยกูร์กลับไปประเทศจีนเนี่ย ก็สหรัฐก็กังวลว่าเป็นเรื่องที่อาจจะไม่เป็นไปตามสิทธิหลักสิทธิมนุษยชน อ่า แห่งชาตินะครับ สิทธิมนุษยชนนานาชาตินะครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาการค้า แต่มันก็มีเรื่องพวกนี้เข้ามา แล้วเรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องที่ อ่า เป็นการเรียกว่า สองสาม ข้อแรกเนี่ยเป็นการแสดงความกังวลนะครับ แต่ข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการแสดงเจตจำนงนะครับว่าเป็นไปได้ไหมว่าถ้า อ่า กองทัพเรือของสหรัฐเนี่ย กองทัพสหรัฐกันแล้วกันนะครับ เข้ามาในพื้นที่ แล้วก็ในบริเวณนั้นคืออ่าว อ่า ฝั่งอะไรเรียกฝั่งอันดามันของไทยนะครับ ซึ่งมีฐานทัพเรือกองทัพภาคที่สาม กองทัพเรือภาคที่สาม อยู่ที่ทับละมุนะครับ จังหวัดพังงาเนี่ย
อืม
เป็นไปได้หรือไม่ที่สหรัฐอเมริกาถ้ามีโอกาสจะเข้ามาเนี่ย เอ่อ ใช้พื้นที่บ้างนะครับ ในทางทหารที่พูดแบบสุภาพนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่เป็นการเข้ามาตั้งฐานทัพของสหรัฐในประเทศไทยนะครับ แต่ว่า
ครับ
อ่า อาจจะมีการใช้พื้นที่บ้างครับ คุณวิษณุครับ เรื่องนี้เนี่ย คุณวิษณุติดตามแล้วมีความกังวลหรือมีข้อคิดเห็นยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้ครับเอ่อเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเรื่องฐานทัพเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยครับมีหลายคนก็นำไปวิพากษ์วิจารณ์กันนะทั้งเรื่องของฐานทัพแล้วก็เรื่องของการจัดซื้ออาวุธนะจริงๆแล้วในเรื่องเนี้ย
ครับ อือฮึ
เอ่อมันก็น่าจะเป็นจริงนะคุณวุฒินะเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยเพิ่งพูดนะครับเมื่อสองสามวันที่แล้วนะพูดในรายการพูดชัดนะบอกว่า
ครับ อือฮึ ครับ
ในเรื่องสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เขาขอมาเนี่ยบางอย่างเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจเลยไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจเลยนะย้ำอย่างนี้นะแต่ไปเกี่ยวกับความมั่นคงนี่ไง
อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ ครับ
เราก็ต้องคิดว่าถ้าขออย่างเนี้ยนำสงครามมาบ้านเราเราก็ไม่เอา
อืม ถูกต้องครับ
เราไม่อยากเป็นยูเครนเราต้องดูทุกมิติคนไทยอย่าเพิ่งสรุปหรือตกใจนะตนตนยังอยู่ตนไม่ได้โง่เจ็ดสิบหก
อืม อือฮึ ครับ อืม อา
ปีก็ยังไม่โง่อันเนี้ยคณทักษิณส่งสัญญาณชัดว่ามีการเสนอมาแบบเนี้ยเนี่ยมีการถามในรายการว่าจะเอายังไงอะไรต่างแต่ว่าเรื่องเนี้ยแต่ว่าเรื่องสถานที่ที่
คุรับ อืม ครับ อือฮึ ครับ
ทับละมุดเนี่ยครับที่จังหวัดพังงาเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้พูดตรงนั้นแต่ว่าสัญญาณมันชัดภายในก็มีการเช็คกันแล้วว่า
อืม ครับ อา
เขามีการขอพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ทางภาคใต้นะครับ
อืม
ซึ่งจุดตรงเนี้ย มันก็อาจจะเป็นยุทธศาสตร์ที่ทางอเมริกาเองก็ไม่เคย คือเราไม่รู้มาก่อนนะคุณวุฒิว่า
ครับ ไม่มีใครคิดเลยครับ
ไอ้ตรงเนี้ยมันมีความสำคัญอะไรยังไงแต่ผมมองว่ายังไงก็ไม่มีใครเห็นด้วยนะครับถ้าเอาเรื่องของยุทธศาสตร์ทางด้าน
อืม ครับ อือฮึ
ภูมิศาสตร์เหล่านี้
ครับ
มาแล้วก็มาต่อรองเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าไม่เห็นด้วยยังไงก็ยากนะ ยังไงคนไทยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับ
ที่ขึ้นเนี่ยถ้าเอาเรื่องเศรษฐกิจมาเนี่ย ก็คุยกันได้นะเรื่อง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 ผลิตภัณฑ์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยที่เราได้ดุลอยู่แต่ว่าถ้าเอา
ครับ อือฮึ
ผม
เรื่องของ ของยุทธศาสตร์
ขอแทรกหน่อยครับ
ครับ
ครับ
ครับ คือต้องเมื่อกี้ที่พี่นอบเอ่ยถึงว่าทำไมเขาต้องเลือก
ครับคุณกรกฤตเชิญครับ
แถบอันดามันใช่ไหมฮะ ผมจะชี้ให้เห็นนี้ว่า
ครับ
ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
ครับ
เขาต้องการอันดามันเพื่อที่จะควบคุมจีน ซึ่งได้ท่าเรือเจ้าพิวในเมียนมาตรงรัฐยะไข่นะครับ
อือฮึ ครับ
ซึ่งใกล้ๆกับบ้านเรานี่แหละ
อืม
เออ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้อะไรงานงานอะไรบ้าง
ครับ
เพราะว่าเมียนมาก็มีความวุ่นวายอยู่ อันนี้ เอ่อ จีนเนี่ยสามารถควบคุม มหาสมุทรอินเดียไว้ได้เกือบเกือบหมดแล้วนะครับ ก็คือมีท่าเรือ
ครับ
ในเจ้าพยูที่เมียนมา
อือฮึ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการโค่นล้มอำนาจของเอ่อผู้นำบังกลาเทศ เพราะว่าผู้นำบังกลาเทศท่าทางจะเอียงไปทางจีน แล้วก็อเมริกาเนี่ยก็ทำการทำการปฏิวัติสีก็ให้นักศึกษามาโค่นล้มรัฐบาล เพื่อที่จะให้รัฐบาลใหม่เนี่ยไปตั้งท่าเรือในเกาะที่บังกลาเทศเพื่อคุมจีนนะครับ จีนตั้งที่เมียนมา
อืม
อเมริกาก็จะไปตั้งที่บังกลาเทศ ปรากฏว่าตอนนี้รัฐบาลใหม่บังกลาเทศเอียงไปจีนอีกแล้ว
ครับ
อเมริกาเลยไม่มีหมากเหลือ
อืม
อันนี้พอเมียนมาเป็นจีน บังกลาเทศเป็นจีน ศรีลังกาเป็นจีน นะ มีท่าเรือจีน
ครับ
มาลดีฟก็เป็นจีน ล้อมอินเดียหมดแล้วครับ ไปที่ท่าเรือเอเดนนะครับ
อืม
ที่จิบูตีในแอฟริกาเหนือนะครับ กับใกล้ๆเอธิโอเปียนะ คุมแม่ทะเลแดง ก็เป็นจีนอีกนะฮะ จีนเนี่ยคุมเป็นเหมือนสายสร้อยไข่มุกล้อมอินเดียมหาสมุทรอินเดียไว้
ครับ
ซึ่งมันทำลายยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกา
อืม
เหลือที่เดียวที่สหรัฐอเมริกาคุมได้นะครับ ตอนนี้คือสิงคโปร์มักจะไปจอดอยู่บ่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยที่ท่าท่าเรือเรียมของกัมพูชา
อืม
เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยครับกัมพูชาตอนนี้ทำท่าว่าจะปลีกตัวจากจีนอีกแล้วนะทำท่าว่าจะไปคบกับสหรัฐอีกแล้วสหรัฐผมก็เลยคิดว่าสหรัฐนี่ก็คงจะได้ใจคือว่าโอ้
อือฮึ
เดี๋ยวกัมพูชามันก็ต้องทะเลถลายไปทางเรา เอาไทยสักประเทศหรือว่าในฐานะมหามิตรใหม่ผมว่าแต่ว่าผมบอกแล้ววิธีการนี้มันไม่ใช่มหามิตรครับ
ครับ อืม <chuckles>
มันเป็นวิธีการของของอันธพาลพูดง่ายๆเลยไม่ว่าคุณทักษิณหรือใครจะพูดนะฮะไม่ว่าเราจะแตกต่างทางการเมืองไงผมว่าต้องฟังแล้วเรื่องนี้อันตรายมากเอาประเทศไทยมาเป็นจุดยุทธศาสตร์ประเทศไทยควรจะปลอดนะฮะทั้งจีนทั้งอเมริกาเป็นกลางๆไว้ครับ
ครับ อือฮึ ครับ
คือให้มาใช้งานเนี่ยมาแวะแบบพัทยาได้ครับมาทำ
อืม
recreation หรือพักผ่อนอะไรได้แต่คุณเอามาจอดเพื่อจะมาจ่อคอหอยจีนและจีนมาขอจ่อคอหอยไทยเนี่ยผมว่าอันตรายที่สุดเลยครับอันนี้คือสาเหตุ
ครับ
ที่อเมริกาอยากได้ท่าเรือในอันดามันครับ
ครับ ก็อย่างที่คุณกรกฤตเรียนไปนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยในฝั่งแปซิฟิกเนี่ยเขามีฐานทัพใหญ่เลยสามฐานทัพนะครับก็มีอยู่ที่ฟิลิปปินส์
อืม
อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อยู่ที่เอ่อเกาหลีเกาหลีใต้นะครับแต่ทางฝั่งอันดามันเนี่ยอย่างที่คุณกรกฤตเรียนไปว่าไม่มีเลยนะครับยังไม่มีอ่าสิงคโปร์นี่ก็ถือเป็นคาบลูกคาบดอกนะครับก็ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นเป็นฝั่งมหาสมุทรอินเดียแต่ว่า
ครับ
อย่างที่คุณกรกฤตให้ภาพไปนะครับว่า เอ่อตอนนี้จีนร้อยเป็นสร้อยไข่มุกอ่ากักอินเดียไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สหรัฐก็คงพยายามจะมาเจาะและถ้าได้ตรงนี้ไปเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญเลยนะครับกองทัพเรือภาคที่สามจังหวัดพังงาเนี่ยทัพละมุเนี่ย
อีกเรื่องครับพี่พี่วุฒิ
ครับครับเชิญครับ
คือตรงนั้นเนี่ยมันใกล้จุดที่จะทำ Land Bridge ด้วยนะครับ แล้วเราก็รู้ว่า Land Bridge เนี่ยจีนเนี่ยเป็น
อืม
backup ใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยการที่อเมริกามาอยู่ตรงพังงาเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วมันจะจุดใกล้เลยนะครับ จุดเชื่อมจะทำ Land Bridge ตรงนั้นเนี่ยใกล้กันเลย คือมันคือนำประเทศไทยไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาในเรื่องโลจิสติกนะยังไม่ถึงขั้นทหารนะ
อือฮึ ครับ
แต่ไอ้โลจิสติกเนี่ยมันก็จะนำไปถึงการโลจิสติกเรื่องทางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในอนาคตต่อไปประเทศไทยเละครับพูดตรงๆเลย
ฮะฮะ ครับ
คือ
นั่นสิครับ
มันมันคือแต่ละประเทศ offer กับไทยเนี่ยมันดึงประเทศไทยไปสู่การทำสงคราม
อือฮึ
ตอนนี้ประเทศไทยถูกดึงเข้าสู่สงครามแล้วนะครับ เอาตรงๆเลย ตัดสินพลาดนิดเดียวดิพังเลยนะครับ
ครับ
เรื่อง offer ที่พี่วุฒิเสนอมาเรื่องที่เกี่ยวกับเอ่อเรื่องความมั่นคงอื่นผมว่าเรื่องนั้นยังเป็นเรื่องปลีกย่อยอาจจะเป็นพวกล็อบบี้ยิสต์เสนอด้วยซ้ำแต่เรื่องนี้
อืม ครับ
สหรัฐอเมริกาต้องการมาก อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยซึ่งไทยโดน
อือฮึ
offer หนักมากนะครับเหมือนกับเกาหลีใต้เลยสองประเทศนี้โดนหนักก็คือต้องซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้นี่
ครับ
อืม
งงเลยครับเกาหลีใต้นี่โอ้โหนำเสนออะไรไปหลายอย่างเลย
อืม
ปรากฏว่าทรัมป์ก็จะขึ้นภาษีสองประเทศกับญี่ปุ่นประเทศแรกเลยส่งจดหมายไปสองประเทศแรกเกาหลีใต้มีพ่วงข้อเงื่อนไขมาอีกว่าคุณต้องซื้ออาวุธเพิ่มจากเรานะนะแล้วก็คุณอีกอย่างคุณต้องดูแลฐานทัพอเมริกาในประเทศคุณเองด้วย
อืม
คิดดูนะครับถ้าประเทศไทยเนี่ยถ้า
<chuckles>
ครับ
ประเทศไทยนะครับรับเงื่อนไขของอเมริกานะครับอาวุธก็ต้องซื้อเขามาตั้งฐานทัพในบ้านเราเดี๋ยวอเมริกาบอกเดี๋ยวทรัมป์ก็บอกเอ้าดูแลฐานทัพเราด้วยสิ
อืม
มันเป็นเงื่อนไขที่คนที่มีสติปัญญาดีเขาจะยอมรับได้ยังไงใช่ไหมครับ
อืม <chuckles>
อืม
ครับ
นี่มันกลายเป็นว่าตกลงว่า
แม่
มาตรการทางภาษีเนี่ยเข้มข้นถึงขนาดเอาประเทศมาเป็นจุดยุทธศาสตร์เรื่องของความมั่นคงกันเลยนะอันนี้มันแรงจริงๆนะ
ครับใช่ครับ
อืม
ครับ
ถ้าดูตามเนี้ยดูดูตามนี้ค่อนข้างแรงคือจริงๆเนี่ยคือ
ครับ
เขาจะขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ เวลาประเทศอื่นเนี่ยผมก็เห็นโซเชียลนะคุณวุฒิ
ครับ อืมครับ
คือพอบ้านเราเนี่ย โดนสามสิบหกเนี่ยโอ้ยใส่กันยับเลยบอกว่าทำไมคุณไปเจรจายังไงเนี่ยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ทำไมเวียดนามได้แล้วกัมพูชาได้แล้วทำไมได้ดีกว่าเราอีกโอ้ผมนี่
ครับ ครับ อืม
มันมันเป็นอย่างนี้ครับพี่พี่พี่นอกพี่วุฒิคนเขามองไม่ลึก
ครับครับ
ครับ
คนเนี่ยและเงื่อนไขมันออกมาเนี่ยแสดงว่าคนที่วิจารณ์เนี่ยไม่รู้ว่าเบื้องลึกเป็นไง คือพวกเราเนี่ยก็
ครับ
อืม
คุยกันมาตั้งแต่แรกว่ามันต้องมีอะไรที่มันลึกกว่านี้ใช่ไหมครับไม่อย่างนั้นรัฐบาลไทยซึ่งเก่งในเรื่องเจรจาไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ตามเนี่ยมันจะต้องประสบความสำเร็จในแง่ด้านในด้านหนึ่ง ซึ่งผมก็วิเคราะห์ว่ามันเนี่ยจะบีบให้เราเนี่ยแยกจากจีน แต่ผมวิเคราะห์ว่าแยกเฉพาะเศรษฐกิจนะครับแค่เศรษฐกิจมันก็กระอักเลือดแล้ว
อือฮึ ครับ
เพราะว่าวัตถุดิบต่างๆเราก็ต้องนำเข้าจากจีน
อืม
และอเมริกาก็ต้องมาตั้งคำถามกับเราอีกว่า
ครับ
คุณไม่เอาสินค้าจีน แต่ยูยูยังเอาวัตถุดิบจากจีน เราก็ถือว่ายูสั่งสินค้าจากจีน
ครับ อืม
กัมพูชากับเวียดนามเนี่ยนะครับ รับเงื่อนไขนี้ต่อไปจะพินาศเอาสองประเทศนี้ แต่ยังไม่เปิดเผยเงื่อนไข
ครับ
ซึ่งผมสงสัยมากเลยครับ กัมพูชากับเวียดนาม ดีไม่ดีกัมพูชาจะเสนอยกพานกองฐานทัพเรือเรียมให้อเมริกาเอาซะด้วยนะครับ
อือฮึ
แต่ยังไม่เผย
ครับ
ดีไม่ดีเวียดนามจะยกท่าเรือให้อเมริกามาใช้ซะด้วยนะครับ
อืม
ไม่งั้นจีนไม่โกรธสองประเทศนี้อย่างมาก แล้วมันก็เผยมาที่ประเทศไทยว่าโอ้โหอเมริกาต้องการฐานทัพเรือในไทยนะมันก็ลอยที่ไทยกัมพูชาเวียดนามเป็นสร้อยนะต่อจากสิงคโปร์ไปอีกถ้าไทยได้นะครับ
อืม ครับ อา
อันนี้ขึ้นอยู่กับประเทศไทยเลยดังนั้นประเทศไทยเนี่ยทรัมป์ไร้เมตตาที่สุดเพราะว่าประเทศไทยไม่ยอม
ครับ อืม
เงื่อนไขมันเลวร้ายขนาดนี้นะครับ
ครับ
ถึงได้ยอมได้ยากแน่ๆ
อืม
ครับ
ครับ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ดูดูเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะซึ่งวันที่สิบสี่คือวันพรุ่งนี้เนี่ยทางคุณพิชัยเนี่ยนะบอกว่าจะได้ข้อสรุปนะคุณวุฒินะว่า
ก็ ครับ ครับ
จะเอากันอย่างไรนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยก็ไปพูดคุยกันที่บ้านพิษณุโลกมาแล้วนะหมายถึงว่าเชิญคุณทักษิณไปด้วยคือผมก็
อือฮึ ครับ
เห็นแล้วสังเกตดูนะคนไทยก็กระเน็บกระแนบกระแหนเหมือนกันว่าคุณทักษิณเชิญไปทำโน่นนี่นั่นอะไรต่างมันเหมือนเป็นการเมืองไปหมดอ่ะคือผมว่าวันนี้ใครก็ตามนะถ้ามีความรู้ความสามารถที่จะต้องไปคุยกับอเมริกาได้นะ
อือฮึ ครับ อืม
มันก็ต้องให้โอกาสไปพูดไปคุยหรือทำอะไรต่างๆอย่าเล่นการเมืองเยอะไปบ้านเราเนี่ยผมว่าบางครั้งบางอันเนี่ยโอ้การเมืองมาอันดับหนึ่งเลยคือแซะไปก่อนนะเอาเรื่องที่สำคัญเนี่ยผมว่านะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะแล้วพรุ่งนี้จะได้ข้อสรุปหมายถึงว่าคุณพิชัยก็จะเอายังไงจะ
อา ครับ อืม ครับ อืม
คือที่ผมสนใจในคุณทักษิณก็แบ่งไว้สามส่วนนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจนะที่จะส่งออกไปสหรัฐเนี่ยนะคือที่เราส่งออกไปเราได้ดุลเนี่ยก็บอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ยคือเป็นสินค้าบริษัทอเมริกาที่มาจ้างทำที่ประเทศไทยอ่าอันเนี้ย
ครับ อือฮึ
มาตั้งบริษัทแล้วส่งออกไปที่อเมริกาส่วนเนี้ยประเทศไทยได้ค่าแรงและค่าวัตถุดิบเพียงเล็กน้อย
ครับ อืม
นะการที่จะย้ายฐานการผลิตอ่ามันก็ย้ายยากคนไทยทำมาปีละอันเนี้ยคุณทักษิณบอกว่าคนอเมริกันเนี่ยต้องรับสภาพค่าใช้จ่ายไป
ครับ อืม
อันที่สองชิ้นส่วนมาจากจีนประกอบที่ไทยแล้วส่งไปขายอเมริกา อันเนี้ยเราได้เกินดุลสหรัฐ
ครับ
แต่ไปขาดดุลที่จีน
อือฮึ
อ่าแต่ว่าอันเนี้ยก็ไม่เดือดร้อนคือมันก็
ครับ
ไอสินค้าประเภทเนี้ย
อาลง
มันก็หักลบกัน
ครับ อือฮึ
แต่ว่าอันเนี้ย ที่มันเดือดร้อนมากที่สุดคือผลิตภัณฑ์ เอส เอ็ม อี ของเราสินค้าเกษตร
ครับ
ตรงเนี้ยเป็นหลักที่
อืม
ก็ต้องดูว่าจะทำยังไง ให้มัน
ครับ
ไปดูกันแต่ว่าถ้าเขาตั้งธงเป็นเรื่องของความมั่นคงนี่มันก็พูดยากนะคุณ
อืม
คุณวุฒิคุณกรจิต
นั่นสิครับ
ครับพูดยากครับ
ครับ
คือผมก็เลยแนะนำว่า ต้องดูที่เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นก่อน ตอนนี้ดูเกาหลีใต้น่าจะชัดนะครับ
ครับ
คือประเทศที่ยอมศิโรราบแล้วแบบน่าจะให้ฐานทัพไปด้วยอย่างที่ผมบอกคือเกาหลีกัมพูชากับเวียดนามนี่ไม่ต้องไปดูเขาครับ
อืม
ไม่ต้องไปชมเขาพูดง่ายๆเลย คนไทยนี่ไปชมกัมพูชานี่แบบโอ้โหผมปวดหัวปวดเทศมากเลย
<chuckles>
คือมันชมไม่ได้ครับ คือประเทศที่ยอมยอมขนาดนี้แสดงว่าต้องใส่พานอะไรขนาดใหญ่
เจ็บหัว <chuckles>
มากมายครับ
อืม
แล้วเราก็เห็นแล้วใช่ไหมอย่างที่พี่วุฒิบอกโอ้โหเงื่อนไขมันรับไม่ได้พูดตรงๆนะครับคือพูดพูดโดยเอาอารมณ์ส่วนตัวนะครับผมว่าคือเอาเฉพาะเรื่องเอาอาวุธเนี่ยโอเคซื้อให้ได้แหละผมว่าเกาหลีใต้กับไทยก็ยังพอหยวนๆซื้อได้แม้ว่าจะแพงโอเวอร์ก็ตาม
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ไอ้การตั้งฐานทัพเอาไทยมาตั้งฐานทัพเนี่ยนะครับเพื่อประจันหน้ากับจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ประเทศไทยก็ไม่ได้พยายามที่จะเอียงด้านใดด้านหนึ่งนะก็มีการซ้อมรบทั้งทั้งกับจีนด้วยทั้งสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับเราพยายามเดินทางสายกลางมาก
อืม ครับ
ตอนนี้อเมริกานี่จะถีบเรา ให้เป็นศัตรูกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยผมว่าเป็น
อืม อือ
อืม
เรื่องที่อันตรายมากแม้แต่จีนที่จะทำกับไทยนะถ้าจีนทำอย่างนี้กับไทยผมก็ไม่เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมว่าสถานะของ
ครับ อาถูกต้อง ครับ
อืม
ประเทศไทยนี่ควรจะเป็นกลางอย่างมากเลยนะ
อืม
อเมริกาเนี่ย offer มาอย่างนี้นี่ผมเรียกว่าโอ้โห น้ำท่วมปากพูดไม่ได้ครับผมว่าแล้วเป็นผมเป็นทีมเจรจานี่ผมผมเอาได้แต่ให้กำลังใจอะครับพูดตรงๆผมเห็นใจมากเลยทีมทีมเจรจาเนี่ยเขาเป็นทีมเศรษฐกิจเขาไม่ใช่ทีมความมั่นคงใช่ไหมครับอันนี้มันก็ต้องใช้ใช้ใช้ทีมหลายๆทีมแล้วครับตอนนี้ในการพิจารณา
ครับ อืม ครับ อืม ใช่ครับ
เอ่อตอบโต้กันไปนะครับ
อืม ครับ
อืม
ก็เรื่องของ
คือคือจริงๆนะผมผมนิดหนึ่งคุณกรกิจ
ครับ ๆ
เออคือ แทนที่เขาจะไปเอาฝั่งอันดามันเนี้ยถ้าอ่าวไทยทำไมก็ไม่สนใจอย่างเช่นอู่ตะเภาอย่างนี้ทำไมคุณกรกิจมองว่ามัน มันไม่ดีกว่าเหรอหรือยังไง
คืออุตภเปาเนี่ยปกติเขาก็ใช้ใช้กันอยู่กับสหรัฐอเมริกาเพราะว่าถ้าสหรัฐอเมริกามาขอใช้เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าอเมริกาก็ช่วยสร้างอยู่ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามนะครับแต่ผมว่าในทางยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่ากับการควบคุม
ครับ
มหาสมุทรอินเดียซึ่งมันสูญให้กับจีนไปแล้วคือจีนวาง
อืม
อืม
หมากหมากหมากล้อมอ่ะลองนึกภาพหมากล้อมนะครับจีนวางหมากล้อมล้อมมหาสมุทรอินเดียไว้ทั้งหมดเหลือประเทศไทยจุดเดียว นะกับอินโดนีเซียนะอินโดนีเซียก็แบบไม่น่าจะให้เพราะอินโดนีเซียนี่เป็นมหาอำนาจประเทศหนึ่งนะ
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าอินโดนีเซียจะโดน
อืม
offer เรื่องนี้หรือเปล่านะครับผมว่าอาจจะเป็นไปได้สูงเลยแต่ยังไม่ยังไม่แพลมออกมานะครับส่วนมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเป็นช่องทางสัญจรคมนาคมโดยปกติแล้วประเทศไทยเนี่ยอันดามันมันน้ำลึกอยู่แล้วครับท่านเหมาะกับการทำท่าเรือน้ำลึกอยู่แล้วนะฮะเหมาะกับการทำฐานทัพเรืออันนี้พอเอาฐานทัพเรือไทยอเมริกามาตั้งที่ไทยปุ๊บโอ้โหเราก็ต้องเป็นศัตรูกับจีนแล้วก็เมียนมา
ครับ อืม ครับ ครับ
เป็นศัตรูกับบังกลาเทศเป็นศัตรูกับทุกคนนะครับเป็นสนามรบให้เขา
อือฮึ ครับ
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับทุกคนไม่ยอมอยู่แล้วนะฮะ
อื้อฮือ ครับ
อืม
ใหญ่ เรื่อง เรื่องใหญ่สุดจริง ๆ ครับท่านผู้ฟังครับ คุณวิษณุ คุณกรกฤต เพราะว่าพอผมทราบข่าวเรื่องของสหรัฐสนใจที่จะเข้ามาใช้ท่าเรือ
ครับ
อ่า ฐานทัพเรือที่ทับละมุเนี่ย ผมก็สอบถามไปยังฝั่งจีนนะครับ อะ เอาเป็นว่าเราก็นะครับ คุณกรกฤตกับผมก็มี มีสายสัมพันธ์กับทาง ทางจีนอยู่พอสมควร ผมก็สอบถามไปเลยนะครับเรื่องนี้ ปรากฏว่าทางจีนเนี่ยสะอึกเลยครับคุณกรกฤต
ครับ
ไม่พูด ไม่ตอบ ไม่แสดงความเห็นใด ๆ ทั้งสิ้นเลยครับ
ครับ
อืม
คือมันชัด มันชัดมาก มันชัดมากนะครับ ถ้าทางการทูตนี่โคตรชัดเลยว่า ถ้าไทยเรายินยอมให้สหรัฐเข้ามาใช้ได้อย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับ มันเป็นปัญหาแน่ แต่ถ้าเราไม่ยอม ผมก็ยังไม่รู้ว่าปัญหามันจะใหญ่แค่ไหน ทางออกมันอาจจะมีรูเล็ก ๆ อยู่บ้างครับท่านผู้ฟังครับ คุณกรกฤต คุณวิษณุ ก็คือว่า
ครับ
ครับ
กองทัพเรือก็อาจจะกำหนด กำหนดเงื่อนไขในการเข้าใช้พื้นที่ครับ ไม่ใช่แบบเปิดฟรี อยากเข้ามาจอดแช่เรือบรรทุกเครื่องบิน จะเอา อ่า กองอะไรนะ กองเรือ อะไร กองเรือประจัญบาน หรือเรือพิฆาตอะไรทั้งหลายเนี่ยเข้ามา คงไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ถ้าพอจะเจรจากันได้ เช่น เราอาจจะอำนวยความสะดวกในการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ในการ อ่า ให้การ อ่า ซ่อมบำรุงอะไรทำนองนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทางออกหนึ่ง
ครับ
ซึ่งผม ผมก็ลองพูดคุยกับทางฝ่ายความมั่นคงอยู่เหมือนกันว่า มันดีที่สุดมันทำได้แค่นั้น แต่ถ้าจะทำแบบที่
ลอง ครับ
ที่เวียดนามหรือกัมพูชาทำเลย คงไม่ยอมแน่นอนครับ คุณกรกฤตครับ
ลองลองอย่างนี้ก็ได้ครับคือไปตกลงด้วยวอชิงตันบอกอ่ะอยากให้มาใช้ก็ใช้ อยากจะทำอะไรก็ทำ
ครับ
สักพักหนึ่งเราก็ชวนจีนมาจอดด้วยสิครับ
อืม
ชวนมาใช้เลยจอดกันทั้งคู่แหละครับ
<laughs>
เป็นท่าท่าเรือท่าเรือ
<chuckles>
international ไปเลยนะครับผมก็อยากจะดูซิว่าทางวอชิงตันก็จะทำหน้ายังไงนะในเมื่อเขา
อืม <laughs>
เขาเอาเผือกร้อนมาโยนให้เราเราก็โยนเผือกปลาที่ไปที่หน้าไปอย่างนี้ไปเลย
ครับ อืม
เราเอาอินเดียจีนมาจอดพร้อมๆกันเลยอเมริกาประเทศไหนอยากจอดก็มาจอด
ครับ
เปิดเป็นท่าเรือ
อืม
international
ครับ
เป็นดีไหมครับ
แม่
กลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้แสวงหาสงครามแล้วก็แสวงหาทุกคนเป็นเพื่อนหมดเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
แหมทำอย่างนั้นได้ก็ดีเลยคุณกรกฤต
ผมผมต้องขออนุญาต ขออนุญาต
<chuckles>
ขออนุญาตคุณวิษณุพาคุณกรกฤตไปบ้านพิษณุโลกหน่อย พา พาไปเจอ เอ่อ ตัวแทนรัฐบาลไทยหน่อยว่า เออ ไปเสนอเงื่อนไขแบบนี้ให้หน่อย น่าสนใจครับ แหม ถ้าเรือรบสามชาติมาจอดเคียงคู่กันที่ทับละมุนี่คงจะเป็นภาพที่น่าดูมากนะครับ
ครับ
<chuckles>
<chuckles>
อา เราคุยกันไปหัวเราะไป แต่ทีมเจรจาเขาน้ำตาไหลอยู่นะครับตอนเนี้ยก็เรียกว่า
ครับ
ครับ
โดนบีบ โดนบีบหนักมากนะครับ แล้วก็
ครับ
ยังนึกไม่ออกจริง ๆ นะ ผมเท่าที่ฟังดูก็เนี่ยแหละครับ มันมีช่องอยู่นิด ๆ ก็คือว่าเราอาจจะอำนวยความสะดวกนะครับ แต่จะเข้ามาอยู่ประจำการน่าจะไม่ได้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เป็นความยากนะครับของการเจรจา ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าเลยนะ จริง ๆ เนี่ยก่อนหน้านี้เราเสนอซื้อเครื่องบิน Boeing นะครับ อ่า การบินไทยเนี่ยจะปรับปรุงฝูงบินใหม่หมด ซื้อ แปดสิบ ลำนะคุณกรกฤต คุณวิษณุ
ครับ
ล็อตแรกจะซื้อก่อน สามสิบห้า แล้วก็ซื้อตามมาอีก สี่สิบห้า โอ้โฮ ผมคูณตัวเลขไม่ถูกเลยว่าเป็นเงินกี่แสนล้านนะครับ
อินอินอินโดนีเซียเขาเสนอไปแบบเราเลยครับพี่วุฒิ เขายังไม่ผ่านเลย
ครับ อืม
นั่นมันนำไปสู่ความสงสัยของผมว่า
นั่นน่ะสิครับ
อเมริกาต้องการใช้อินโดนีเซียเป็นฐานอะไรด้วยหรือเปล่า นะ
อืมใช่ครับ
อืม
แต่เขายังไม่บอกเหมือนไทยเนี่ย แต่พอไทยบอกปุ๊บผมสงสัยไปหมดเลยตอนนี้
ครับ
ประเทศที่ไม่ผ่านข้อตกลงเนี่ย
อืม ก็ ก็ ก็ต้อง ต้องเรียนท่านผู้ฟังอย่างงี้ก่อนว่า อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่ ที่ผมเองและทีมงานเนี่ยก็ไปแกะออกมานะ ถ้าจะไปบอกตรง ๆ ผมว่ารัฐบาลเขายังไม่ยอมรับหรอกว่ามีข้อเสนออย่างเงี้ย แต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นความเป็นห่วงของเรา สาม คนนะครับที่มีต่อ ต่อความมั่นคงของประเทศ และก็ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ ท่านผู้ฟังครับ แหม เรากำลังคุยกันสนุกเลย แต่ว่าช่วงนี้ต้องพักเบรกสักครู่นะครับ ช่วงที่ สอง เดี๋ยวกลับมาพบกับเรา สาม คน พลาดไม่ได้จริง ๆ ครับ สถานการณ์ในกัมพูชานะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บตกเรื่องสหรัฐอเมริกาถ้ามีอะไรอีก แต่ในกัมพูชาลือกันอยู่นะครับว่าจะเกิดการรัฐประหารนะครับ ฮุนเซนเนี่ยสั่นคลอนมาก มิน่าถึงดิ้นน่าดูเลยคุณกรกฤต คุณวิษณุนะครับแต่รายละเอียดเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆคุณกรกฤต เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ ช่วงนี้ขอเบรกพักสักครู่ครับท่านผู้ฟังครับ แล้วกลับมาเรื่องรัฐประหารในกัมพูชาครับ